จะได้ออกเรือนละ จะได้แต่งงานละ ความ
เป็นคนเข้าใจเรื่องความรักพอดีว่าผ่านมาหลายแบบ
เออก็อยู่ๆทั้งสองทีมได้ไหมอ่ะ
แล้วพี่นิกกี้อยากแต่งงานปะคะ
เมื่อก่อนอยากตอนนี้ไม่อยากแล้วมิ้นอยากไหมล่ะ
จะแต่งงานแล้ว
หนูรู้สึกว่าเหมือนถ้าเราแต่งงานกันไปมันรู้สึกว่าต้องอยู่กันไปยาวๆ แล้วเราน่าจะควรรู้ไลฟ์สไตล์อะไรกันก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ในรายการ พี่ไม่หักน้องไม่งอ
พี่ไม่หักน้องไม่งอ นี่ใส่เอฟเฟกต์ให้ด้วย
อ่า อะไรอ่ะ
จะได้ออกเรือนละ จะได้แต่งงานละ
อ๋อเหรอ
หลังจากที่ยายแซวไปก็รู้สึกว่าไม่ได้ละแพ้ยายเล็ก
อืม
ก็เลยอยากรู้ว่า
แล้วเมื่อไหร่จะแต่งงานนี่จะถามความจริง
ไม่ฉันว่าวันนี้เธอมาในแนวขึ้นคาน
แรงอยู่นะทุกคน
ทำไมมันดูมี
เพราะว่าฉันเป็นฝ่ายที่อยู่ก่อนแต่ง
ฉันก็เลยแต่งก่อนอยู่ก็เลยไม่ได้แต่งสักที
<laughs>
เรามาเถียงกันว่าอยู่ก่อนแต่งกับแต่งก่อนอยู่ ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกเลยว่าเพื่อนเราหลายคนนะ ต้องบอกว่ายุคสมัยมันก็มีการเปลี่ยนไป
ใช่
เพื่อนฉันก็มีการอยู่ก่อนแต่งก็มี หรือบางคนแต่งก่อนแล้วลองไปอยู่ไม่รอดก็มี หรือรอดก็มี มันก็มีหลายแบบ มันก็แต่ละคนรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกัน
อืม
แต่จะยกตัวอย่างเพื่อนที่แต่งก่อนแล้วค่อยอยู่ เดี๋ยวนี้เพื่อนเริ่มแต่งงานเริ่มไปงานแต่งเยอะ ทุกคนก็เริ่มแบบว่าแต่งแล้วไปอยู่ด้วยกันแล้วก็มีการแบบปรับตัวกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย รอดก็มีไม่รอดก็มีก็ถ้าเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ 50-50
อืม
แต่ฉันอะ base on ตัวเอง เราก็รู้สึกว่าครอบครัวเราด้วย ฉันก็เลยเลือกแต่งก่อนอยู่
อืม
ชัวร์กว่าไม่โดนเมา
อืม
ว่างั้น
มันไม่เกี่ยวเรื่องไม่โดนเมาหรอกคือต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้เรื่องการแต่งงานเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญของหลายๆคนแต่เรื่องความรักเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เข้าใจยากยังไงดี
จะได้แต่งไหมจะได้แต่งไหม
ฉันแต่งอยู่แล้ว
เผลอๆแต่งก่อนฉันก็ได้
แต่อีกยาวไม่คือจะบอกว่าเรื่องความรักมันเป็นเรื่องที่เข้าใจยากจริงๆคือไม่
มันรักกันด้วยความที่ยอมรับได้ในหลาย ๆ เรื่องคือนึกออกไหมว่าเรื่องความรักบางทีมันเป็นใจคนอื่นหรือว่าอะไรเงี้ยสังคมแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
ต้องเข้าใจก่อนว่าเราเติบโตมาในคนละแบบมันต้องมีการแลกเปลี่ยนมันมีการแบบยอมนิดยอมหน่อยหักหน่อยเพื่อแบบมันมีหลายอย่างหลายสิ่งมากๆที่ต้องเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
พูดเหมือนเป็นคนเข้าใจความ
เป็นคนเข้าใจเรื่องความรักพอดีว่าผ่านมาหลายแบบ หยิบตา
ทีนึงเลยหล่อเลยกู
ก็จะเลือกอยู่ก่อนแต่งเพราะว่าการได้อยู่ก่อนเนี่ยได้เรียนรู้นิสัยใจคอกันก่อนได้เข้าใจในหลายๆอย่างหรือว่าวัฒนธรรมของเขาหรือว่าอะไรหลายๆอย่าง culture ของเขาที่เติบโตมาด้วยความไม่เข้ากันความอะไรต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่า การแต่งงานสำหรับเรามันเป็นเรื่องสำคัญไงเรารู้สึกว่าแต่งทีเดียวเราอยากให้จบเราไม่อยากมานั่งแต่งหลายรอบไม่อยากคือเข้าใจว่าโลกสมัยนี้มันอาจจะแบบแต่งแล้วเลิกก็ได้ทุกคนอาจจะไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นแต่สำหรับเราเรายังเป็นแบบ conservative นิดหน่อยเรารู้สึกว่าการแต่งงานสำหรับเราคือสิ่งสำคัญคือเราแต่งกับใครแล้วเราไม่อยากเลิกกับเขาเรารู้สึกว่าอยากใช้ชีวิตกับเขาไปจนตายอะไรเงี้ยถ้าเรียนรู้กันได้จบก่อนแล้วรู้สึกว่าคลิกแล้วเข้าใจแล้วทุกอย่างมันจบแล้วอะไรเงี้ยค่อยแต่งดีกว่า
แต่สำหรับฉันเนี่ยฉันคิดว่ามันเหมือนการที่เราให้เกียรติทั้งครอบครัวด้วยก็ยังแอบแบบมีความหัวโบราณอยู่นิดนึงเพราะว่าด้วยความที่เราก็เกิดมาในยุคที่มันแบบทั้งยังเปลี่ยนแล้วก็ไม่เปลี่ยนแล้วก็จากที่เห็นเนี่ยรู้สึกว่าการแต่งงานมันทำให้เหมือนมันเหมือนเป็นการ commitment น่ะเราแต่งกันแล้วนะเราจะต้องรักและดูแลกันและให้อภัยรู้สึกว่าความที่เราต้องอยู่กับอีกคนนึงอ่ะมันก็ต้องมีการปรับการจูนอยู่แล้วแหละแต่ถ้ามันมีคำว่าการแต่งงานรู้สึกว่ามันจะเป็นคำที่รู้สึกว่าต้องให้ความสำคัญใช่แล้วรู้สึกว่าเราจะต้องปรับเปลี่ยนเพื่อกันและกันได้แล้วก็พูดคุยกันได้แต่มันก็ยังมีแบบเหมือนมีข้อสร้อยคล้องคอที่รู้สึกว่าไปไหนไม่ได้
อืม อืม
อะแล้วถ้าเกิดฉันต้องออกไปอยู่ก่อนแล้วค่อยแต่งอะเธอโอเคปะ
ก็ไม่ได้เหมือนกัน
อะ
เขาเป็นคนหัวโบราณเหมือนกัน <laughs> เหมือนพ่อ
แปลกแปลกนะ
เออ
เนี่ยแล้วแต่แค่พี่สาวแต่พอพี่สาวแต่พอถ้าเกิดว่ามีลูกอ่ะมันจะยิ่งกว่านี้อีกนะ
ไม่เราก็ห่วงพี่สาวไงหมายถึงว่าแบบ
อะถ้าลูกสาวอ่ะเธอมีลูกสาวอ่ะ
ไม่ ถ้าไม่ลูกสาวก็คงห่วงมากก็เลยบอกว่า
เอ อ
คือมีแฟนคุยกับแฟนว่าไม่อยากได้ลูกสาว
อ้าว
รู้สึกว่าอยากมีลูกชาย
ตายแล้วเขาคุยไปถึงการมีลูกสาวลูกชายฉันนี่ยังไม่เคยคุยอะไรเลย
ไม่รู้สึกว่าถ้ามีอยากมีลูกชายดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เราแค่อย่างที่เล่ามาคือเรารู้สึกว่าที่
ไม่กลัวเป็นแบบตัวเองเหรอ
ไม่ต้องพูดเราพูดถึงการแต่งงานหรือไม่แต่งไม่ต้องพูดเรื่องนั้นไม่ต้องพูดมันมีหลายสิ่งไงแล้วเรารู้สึกว่าจริงๆการแต่งงานเราสามารถแต่งและเลิกได้เพราะเราไม่ได้ซีเรียสคือมันเป็นมันต้องซีเรียสแหละเรารู้แต่ว่าแบบ
แต่งแล้วเลิกไม่ได้นะเขาไม่
ใช่ใช่หมายถึงว่าบางคนเขาไม่ได้ take it serious ขนาดนั้นไงบางคนก็รู้สึกว่าเออมันแต่งแล้วแต่ว่าถ้ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้มันก็ต้องเลิกลากันไปแล้วก็แต่งใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม ที่ฉันแต่งช้าๆเนี่ยฉันเป็นคนให้ความสำคัญมากเพราะฉันรู้สึกว่าการแต่งงานมันคือหนึ่งเพื่อความเฉลิมฉลองคนก็มาคนก็เสียแขกก็เสียเวลามาแล้วอะเราต้องพยุงความรักของเรา
ก็ชวนแขกมาหลายๆรอบก็ได้เป็นปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นปาร์ตี้หนึ่ง
ไม่ได้ร่ำรวยเนาะ
ไม่แต่งงานก็ได้เงินไงเขาใส่ซอง
ไม่ได้ ฉันไม่
โอ้ใส่ซองกับงานจัดงานไม่รู้ไหมล่าสุดฉันไปงานแต่งเพื่อนมา งานเล็กๆ จัดแค่40-50 คน
ล้านหนึ่งนะจ๊ะ
ไม่เราก็แต่งในบ้านไง
อู้อู้อู้
เราแต่งริมทะเล
เดี๋ยวนะปีนี้มางานแต่งม่อนสมมติในอนาคตอีก2 ปีเพื่อนมางานแต่งใหม่เป็นคนแต่งหลายรอบอย่างเงี้ยเหรอ
เออแต่งงานเอาซอง
อ๋อก็เลยแบบ การแต่งงานมันก็คือเรื่องยิ่งใหญ่แล้วแอบแบบสิ้นเปลืองนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่าดอกไม้
อืม
ค่าสถานที่ค่าแบบ การเชิญค่าอะไรแบบหยิบย่อยที่มันไม่ใช่แบบค่าอาหารหรือว่าค่าเครื่องดื่มอันเนี้ยเรา
อืม
enjoy ที่จะให้คนมาอยู่แล้วแต่รู้สึกว่าสิ่งประดับอะมันเป็นของที่ยังรู้สึกฟุ่มเฟือยทำใจไม่ได้
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าต้องให้ความสำคัญนิดนึง
ก็เข้าใจได้แต่ มันมีเรื่องสำคัญกว่านั้นคือเรื่องเซ็กส์สำหรับเรา
เอาเรื่องเซ็กขึ้นมาพูดเลยเหรอ
ไม่มันต้องพูดเพราะว่าเรื่องความสัมพันธ์มันต้องเกี่ยวกับเซ็กส์อยู่แล้ว
คาเวียร์ปิดหูลูกอายุ4 ขวบรับไม่ได้
เรื่องเซ็กส์ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญในชีวิตคู่ในทุกคู่อะไรอย่างเงี้ยคือมันมีความชอบหลากหลายในด้านเซ็กส์นึกออกไหมว่าบางคนอาจจะชอบแบบซาดิส
อ่า อืม
ใช้โซ่ใช้แส้เราพูดไม่ได้ทั้งหมดเลยนะแต่ว่าแบบมันต้องลองก่อนมันถึงจะรู้แล้วมันไม่ใช่แค่ลองด้วยมันต้องปรับกันด้วยในเรื่องเซ็กส์ว่าแบบซึ่งถ้าคุณแต่งก่อนอยู่อะถ้าคุณเป็นพวกหัวโบราณอะคุณแต่งไปแล้วคุณเอ้ยเชี่ยเอ้ยแม่งไม่ได้แล้วอะปรับกันไปสรุปจูนกันไม่ได้เนี่ยสุดท้ายก็ต้องเลิก
อ๋อเพราะมันเป็นเรื่องที่ปรับกันไม่ได้ง่ายๆ
เอาจริงๆมันเป็นเรื่องที่ปรับไม่ได้ง่ายๆมันต้องใช้เวลาคุยกันนะหลายๆอย่างเพราะบางคู่ไปหาหมอเลยนะเรารู้สึกว่าพอได้อยู่ก่อนแต่งเรื่องเซ็กส์ก็เป็นปัจจัยหนึ่งเฉยๆนะครับทุกคนอย่าบอกผมบ้าเซ็กส์นะครับ <laughs> ผม
เขาดูไม่ออกหรอกว่ามันบ้าเขาดูไม่ออกจริงพี่มินเชื่อ
ไม่แต่ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญไงเราเลยรู้สึกว่าพอได้อยู่ก่อนแต่งมันได้ใช้เวลาร่วมกันมันไม่ใช่แค่เรื่องเซ็กส์หรอกแต่ว่ามันได้ใช้เวลาร่วมกันมันได้เห็น
อ่า เรียกว่าการใช้ชีวิตในทุกๆด้าน
ใช่มันได้เห็นกันในทุกๆด้านเห็นกันในทุกๆมุมอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นด้านมืดของอีกคนนึงแล้วมันจะแบบใช้เวลาปรับจูนก่อนให้มันเข้าที่ทุกอย่างมันโอเคทุกอย่างมันคลิกใน100%ก่อนแล้วโอเคตกลงปรงใจกันว่าโอเคนะสุดท้ายแล้วโอเคฉันแต่งกับเธอจบ
ที่ทำการ research มาอาจารย์มินคิดว่าการแต่งก่อนอยู่เนี่ยเปอร์เซ็นต์การเลิกลาเนี่ยน้อยกว่า
มันคือความกลัว
อยู่ก่อนแต่ง
มันคือความกลัวที่
แต่อาจารย์ได้ทำการ research มาแล้วนะคะน้องม่อนอย่าเถียงอาจารย์
อาจารย์ทำการ research มาแล้วต้องเชื่อก็เราก็ได้เหตุผลส่วนตัวของเรามาประมาณนี้แล้วเราลองไปถามเพื่อนๆเพิ่มดีกว่าขอไอเดียจากทุกคนในยุคสมัยนี้
อืม
ฮัลโหล
พี่เก้งสวัสดีครับ
อะ
<laughs> งงเอาโทรศัพท์
เฮีย
ใจว่าไง
พวกเราถ่ายรายการ M Story กันอยู่พี่น้องมินกับม่อน มีคำถามอยากถามหนุ่มโสดอย่างเฮีย
อ๋อ อะไรใครโสด
ว่าจะแต่งงานเมื่อไหร่คะ
โอ้ยแค่นี้นะ
<laughs> มันจะมีทีมอยู่ก่อนแต่งหรือว่าแต่งก่อนอยู่พี่กึ้งจะอยู่ฝั่งไหนครับ
อุ้ยขอสงวนสิทธิ์ได้ป่ะไม่อยากพูด
ไม่ใช่เอาเป็นไอเดียให้กับเด็กรุ่นใหม่
<laughs> ไอเดียให้กับเด็กรุ่นใหม่
สมัยนี้ก็คงส่วนใหญ่ก็คงอยู่ก่อนแต่งเลย
อยู่ก่อนแต่งพี่กึ้งอยู่ฝั่งอยู่ก่อนแต่งเชื่อผม
พี่เหรอพี่ไม่อยู่ก่อนแต่งมา
อยู่ฝั่งผมพี่
พี่กึ้งเขาไม่แต่งงาน
นานแล้ว
<laughs> พี่กึ้งอยู่ก่อนแต่งเดี๋ยวพี่กึ้งอยู่ทีมผม
เออก็อยู่ทั้งสองทีมได้ไหมอ่ะ
มันต้องแบ่งคะแนนเฮีย
ต้องแบ่งคะแนนพี่กึ้ง
ผมว่ารักรักน้องทั้งคู่อ่ะให้คนละครึ่งได้ไหมอ่ะ
เฮียมันไม่ทันแล้วภาพเฮีย
ก็ต้องสร้างภาพหน่อยสิ
โอเคโอเคเอาเป็นว่าเราสร้างภาพ
เอาอย่างนี้ผมเลือกให้พี่กึ้งพี่กึ้งอยู่ก่อนแต่งพี่กึ้งขอ
อยู่กับผม
เหตุผลให้น้องๆที่ดูคลิปหน่อย
คือจริงๆการที่เราไม่รู้ว่าแต่ละคนนิสัยใจคอเป็นยังไงแต่การที่เราได้ไปอยู่ด้วยกันเนี่ยเราจะได้เรียนรู้นิสัยใจคอจริงๆว่าที่เราเห็นรู้จักกันผิวเผินน่ะอ๋อเป็นแบบนี้นะแต่ถ้าได้อยู่กันจริงๆอ่ะนิสัยแต่ละคนจะออกมา
อืม ครับ
ที่เป็นตัวตนจริงๆซึ่งบางมุมอาจจะรับไม่ได้บางมุมอาจจะรับได้อะไรเงี้ย
อืม
ได้เฮียเท่านี้แหละไม่มีอะไรมากกว่านี้หรอกรายการเรามันก็แค่ตีกันไปเรื่อยเปื่อยโอเคเฮียขอบคุณนะคะ
พี่กึ้งขอบคุณครับ อย่างที่พี่กึ้งบอกเลยคือเราคิดเห็นเหมือนกันบางทีนิสัยใจคอคนเราเนี่ยบางทีดูผิวเผินมันไม่รู้จริงๆแต่ว่าต้องอยู่ด้วยกันแบบให้มันลึกซึ้งก่อนให้มันมีอะไรก่อนมันถึงจะแบบว่านิสัยใจคอมันจะออกมาเรื่อยๆทุกคนมันจะมีความแบบปล่อยความเป็นตัวเองออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ฉันว่าฉันถามคนนี้ก่อนดีกว่าเปิดตัวแขกรับเชิญพิเศษ
แจ๋ว
เธอเห็นคำถามไหมแจ๋วแต่เห็นคำถามไหม
ตายห่าแล้วถ้าเข้ามาแล้วอะ
เอามีคำถามให้ว่าอยู่ก่อนแต่งหรือแต่งก่อนอยู่จะเลือกอะไร ฉันเลือกอยู่ก่อนแต่ง
ฉันก็ต้องอยู่ก่อนแต่งอยู่แล้วลีเธอต้องอยู่ก่อนค่ะ
เออฉันยังไม่
เอาอะไรไว้แต่งก่อนคะหนูมันต้องศึกษานิสัยใจคออะไรอย่างงี้เปล่า
อืม
เธอทำให้ม่อนได้คะแนนฉันรู้แล้วเธออยากให้ม่อนได้คะแนน
ได้ ไม่ใช่แต่ว่าในนี้ฉันนึกมาแล้วอยู่แล้วฉันไม่ได้รู้ว่าเธอถ่ายแบบ
โอ้อยากอยู่ด้วยกันมากเลยสิออกไปเลยออกไปแค่นี้แหละแค่นี้แหละหนูออกไปได้แล้วจ้ะ
พี่นิกกี้สวัสดีครับ
นะครับพี่เกดครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ยมอนมาไงน้อง
ครับสวัสดีพี่สวัสดีครับขอบคุณขอบคุณครับพี่
มอนมอน มอนน้อง
พี่นิกกี้ คือ
ฮัลโหลมอน
สวัสดีพี่ผมถ่ายอยู่กับพี่มิ้นอยู่เอ้าวางสายกูเลย
ไม่ดีครับ
พี่นิกกี้สวัสดีครับ
พี่นิกกี้ขอเบอร์ได้ไหมขอเบอร์พี่
สวัสดีน้อง
พี่นิกกี้มีสาวขอเบอร์พี่
ใช่สัญญา
ขอเบอร์หน่อยนะ
มีสาวขอเบอร์พี่ชาย
วันพีไปขอเบอร์
ไม่ใช่เลยนะบอกสาวขอเบอร์นี่ขนาดสัญญาณไม่ดีนะส่งมาแล้ว
ฮัลโหลพี่นิกกี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าน้องมิ้น
จำเสียงหนูได้ด้วยเหรอ
จำได้ดิ
คุณเมื่อกี้สัญญาณไม่ดีนะทำไมคุณถึงส่งเบอร์มาให้ผมได้
ทำสัญญาไม่ดีแต่พอได้ยินเสียงผู้หญิงกูส่งได้
อ๋อคุณไม่ได้ยินผมขอเบอร์อะไรเลยใช่ไหม
ไม่ตอนแรกพอเป็นมึงพูดกูจะวางเลยอ่ะ
พี่วางไว้แล้วรอบนึง พี่นิกกี้พี่พอดีมีคำถามมาถามพี่ชาย
ได้เนาะ
ที่ อยู่ก่อนแต่งหรือว่าแต่งก่อนอยู่ดีกว่า
อยู่ก่อนแต่งกับแต่งก่อนอยู่อยู่ก่อนแต่งดิ
มีเหตุผลไหมพี่ทำไมพี่
มีดิเพราะว่ามันจะได้ลองใช้ชีวิตกันก่อนไง
อะไรไม่ดีจะได้ปรับกันก่อนใช่ไหม
ใช่ก็จะได้ดูว่าจะแต่งดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่นิกกี้อยากแต่งงานปะคะ
เมื่อก่อนอยากตอนนี้ไม่อยากแล้วมิ้นอยากไหมล่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่นิกกี้ขอบคุณครับเดี๋ยวไว้ว่ากันพี่ ครับผมสวัสดีครับท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับคนสองคนมากกว่าว่าแบบคุณจะตกลงยังไงคุณจะดีลกันยังไงบางคู่อาจจะแบบแต่งก่อนอยู่แล้วสบายใจกว่าแต่
ว่าสะดวกแบบไหน
ใช่แต่สุดท้ายแล้วฉันจะเลือกอยู่ก่อนแต่งอยู่ดีเพราะว่าเราจะได้รู้ตัวตนของอีกฝั่งหนึ่งเราจะได้แบบไม่ต้องแยกย้ายถูกไหมไม่เสียเวลาแต่งงาน
แต่จริงๆนะถ้าอีตุ้ยได้มาลองอยู่กับม่อนก่อนนะมันอาจจะเลือกไปแต่งก็ได้ มันออกไปแล้ว ฉันว่าเดี๋ยวออกไปถามคนทางบ้านดีกว่าทุกคนว่าเขาเลือกกันแบบไหนยุคสมัยนี้เขาเป็นยังไงกันเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
สวัสดีครับ
อยู่กับม่อนจะแต่งงานแล้ว
ฮะ เรื่องจริงปะเนี่ย
ฉันจะโกหกเธอทำไมล่ะ ฉันก็เลยจะปรึกษาเธอ
เรื่องปรึกษาคนไม่มีผัวเนี่ยนะน้ำตาจะไหล
เดี๋ยวก่อนเธอฉันจะอยู่ก่อนแต่งหรือแต่งก่อนอยู่ดี
อยู่ก่อนแต่งหรือว่าแต่งก่อนอยู่ อยู่ก่อนแต่งสิ
ถ้าแต่งแล้วอยู่แล้วมันไม่ work มันคือยังไงย่าเหรอยอมไม่ได้
ฉันพูดเล่นฉันไม่ได้แต่งงาน
ที่ฉันน้ำตารื้นไปนี่คือเพื่อ
แต่คำถามก็คือถ้าเกิดว่าเป็นเธออยู่ก่อนแต่งหรือว่าแต่งก่อนอยู่
ฉันนะส่วนตัวฉันคิดว่าถ้าฉันมั่นใจกับคนคนหนึ่งแล้วแล้วฉันตั้งใจว่าเออฉันจะแต่งกับคนนี้แหละเงี้ยฉันก็อยากลองอยู่ก่อนแต่งก่อนอยากลองอยู่แบบ24ชั่วโมงให้มันรู้ไส้รู้พุงกันก่อนว่าจะสามารถอยู่ด้วยกันได้จริงหรือไม่
โอเคแจ็คกี้ขอบคุณเท่านี้แหละ
เดี๋ยวเราจะลองถามผู้ชมทางบ้านดูว่าเขาจะตอบว่าอะไรกัน We do a content like you wanna marry first or you wanna like live together before marriage. What do you think about it?
I think we should marry first before living together.
Why?
Because in my religion we have to marry first and then we can live together.
Where you come from?
Indonesia.
Oh, Indonesia. Okay.
Marry first.
Marry first.
Yeah.
แต่อินโดนีเซียเป็นอย่างนี้อยู่แล้วป่ะเขาเป็นคนที่แบบว่าต้อง culture นิดนึงอ่ะ
It's kind of your culture, right?
Yeah.
We
need to be halal first. We need to be halal first.
Halal first.
We are Muslim.
Yeah.
Alright.
You are Muslim.
Yeah.
You here for vacation?
Yeah.
Alright.
Enjoy.
Enjoy.
Thank you.
Thank you very much. ตอบได้นะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูก
แต่งก่อนอยู่ค่ะ
แต่งก่อนแล้วค่อยอยู่
ใช่ค่ะ
อยู่ก่อนแล้วค่อยแต่ง
เพราะอะไรเพราะอะไร
ก็จะได้ศึกษา ความเป็นอยู่กันก่อน ที่จะแต่งงานกันไปแล้วก็ไปอยู่ด้วยกันจริงๆ เพราะว่าเหมือนไปอยู่ด้วยกันแล้ว
ไม่คลิก
ไม่ใช่ค่ะไม่คลิกกันแล้วก็แบบก็แยกย้ายกันไปอะไรอย่างนี้
ด้วยเราอาจจะอายุมากกว่าก็เลยแบบว่ามีความคิดเดิมว่าอาจจะต้องแต่งก่อนแล้วค่อยอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
โอเคขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
อยู่ก่อนแต่งค่ะ
ทำไมอะคะ
เราจะได้ศึกษานิสัยกันก่อน เรียนรู้กันไปในตัวเพราะบางคู่แบบพอแต่งกันไปแล้วก็เลิกกัน
โอเคขอบคุณนะคะ
อยู่ก่อนแต่งก็ได้ไม่เสียหายอะไรใช่ค่ะอยู่ที่คน
อยู่ก่อนแต่งก็ง่ายกว่าป่ะเพราะว่า
จะง่ายกว่าพี่ใช่ค่ะ
มันได้รู้จักนิสัยใจคอกัน
ใช่ค่ะใช่
แต่งก่อนอยู่ค่ะ
แต่งก่อนอยู่นุ่มละ เหมือนกันน้อยน่ารัก
อยู่ก่อนแต่ง
อยู่ก่อน
ขอเหตุผลได้ไหมครับ
บางที เราอยู่ด้วยกันแล้วบางทีมันเป็นทั้งดีและไม่ดี จะได้เรียนรู้
เห็นธาตุแท้ของกันและกัน
ใช่
ได้
บางทีไม่ได้ปรับตัวกัน
แต่งก่อนอยู่ครับ
แต่งก่อนอยู่
ใช่ครับ
เพราะอะไรครับ
เราจะได้ดูนิสัยกันศึกษานิสัยกันก่อนครับ
หนูเลือกอยู่ก่อนแต่งค่ะ หนูรู้สึกว่าเหมือนถ้าเราแต่งงานกันไปมันรู้สึกว่าต้องอยู่กันไปยาวๆแล้วเราน่าจะควรรู้ไลฟ์สไตล์อะไรกันก่อนจะได้ดูคนปรับอะไร
ความเห็นของเด็กรุ่นใหม่เราเป็นตัวแทนของเด็กรุ่นใหม่โอเคขอบคุณนะคะน้อง
ขอบคุณนะครับ
อยากฟังความเห็นของคนทางบ้านเหมือนกัน
ใช่
ว่าเขาคิดเห็นว่ายังไงบ้างนะคะก็
ครับผมยังไงก็คอมเมนต์มาข้างล่างและอยากให้เราทำคลิปอะไรเนี่ยก็ลองพิมพ์มาดูเดี๋ยวเราจะไปลองเลือกดูว่าเอ๊ะจะมาถกเถียงกันเรื่องอะไรดีอะไรเงี้ย
ได้ค่ะก็สำหรับเทปนี้กดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ
เจอกันเทปหน้าครับ
บ๊ายบาย